นี่วันนี้เขาสิเฮ็ดแบบ เขาสิเฮ็ดแบบหลังคาลงมา
เออ เออ นั่นแหละ อันนี้คือด้านหน้านะคะของเป็นนาคราช นี่ก็จะเป็นซุ้มของนางอัปสราต่างๆ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ จะมีทวารบาลด้วย ส่วนก้อนหินนะคะ หินที่เอามาวางก็จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ อันนี้จะเป็นบารายนะคะ เรามีความเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้นะ พระเจ้าชัยวรมันท่านทรงเสด็จพระราชดำเนินมาด้วยนะคะ ท่านมาที่นี่ด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นเรามารับบรรยากาศของความเป็นพระมหากษัตริย์ของพระองค์นะคะ นี่เป็นพระพุทธรูปปางนอนนะคะ แล้วก็อันนี้คือด้านหน้าของนครธมนั่นเองนะคะ